เมนูของเราวันนี้นะจ๊ะ เราจะแกงปลาน้ำคลุกคลิกคลุกคลิก แล้วเราก็จะใส่ปลาลงไปจ้า ปลาของเรา2ตัวนะคะ กลับด้านทีละทีก่อน มัน เป็นปลาแช่แข็งนะคะ ไปละลายมาแล้วหน่อยหนึ่ง แต่ยังไม่เต็มที่ เดี๋ยวจะ เติมน้ำ เหยาะน้ำลงไปนิดนึงค่ะ ก็จะเติมน้ำลงไปหน่อยนึง เพื่อ ให้มันเป็นน้ำคลุกคลิก แล้วก็ ไม่ให้เนื้อปลามันไหม้เนาะ ประมาณนี้ ก็ค่อยๆเติมไป ถ้าเกิดน้ำไม่พอก็ เติมไปเรื่อยๆ พอละนะ ไม่คนมากเดี๋ยวมันจะ คาวนะคะ เป็นปลาทะเลนะคะ อันนี้ปลาทะเล 2ตัวนะ มันติดกันอยู่นะคะ มันยัง <laughs> ละลายแม่จ๋าไปละลายน้ำแข็งแล้ว แต่มันยังแบบว่าไม่ได้ละลายดี มันก็ยังเกาะกันอยู่ในส่วนหนึ่ง ก็มากลับเขาสักนิดนึง น้ำคลุกคลิกก็ ไม่ได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ก็อาจจะคลุกคลิกเยอะหน่อยนะ แต่ก็ไม่ถึงกับแบบว่าเป็นน้ำแกงแบบว่านั่นนะคะ คืออาศัยเอาน้ำไปคลุกข้าว การทำอาหารไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกทุกคนเนาะ แล้วแต่ใครถนัดทำยังไงเนาะ ตอนนี้เราแยกออกจากกันได้แล้ว เย่ๆนะคะ ตอนนี้ตัวปลาก็แยกออกจากกันเรียบร้อยนะคะ ทีนี้นะคะ ทีนี้ การทำอาหารเนาะ มันไม่มีผิดมีถูกเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็มันก็เป็น เขาเรียกว่าอะไร เราดัดแปลงให้เอาที่เราสะดวกนะคะ ทีนี้แม่จ๋าจะใส่ใบโหระพานะทุกคนก่อนเลยนะคะ มันเป็นใบโหระพาแช่แข็งนะคะ เนาะ เป็นวิถีชีวิตคนไทยในต่างแดน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นบ้านเรานะคะ ใบโหระพาก็จะใส่ตอนสุดท้าย เป็นใบสดๆสุดท้าย แล้วก็แบบว่า ปิดไฟ อะไรประมาณนี้เนาะนะคะ แต่อันนี้มันแช่แข็งนะคะ มันต้องลงไปในตอนนี้แหละทุกคนนะคะ ยังไม่เสร็จก็เอามันลงไปก่อนนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ การทำอาหารก็นะคะ ปรับเปลี่ยนไปได้นะคะ ให้มันเขาเรียกว่าอะไร ให้มันเหมาะสมนะคะ กับ เขาเรียกอะไรล่ะ ปรับให้มันแบบว่าตามที่เราสะดวกอะนะ ก็เอาเขาไว้ เพราะว่าเขาแช่แข็งอยู่เนาะ แล้วแม่จ๋าก็ จะโรยเป็น ใบมะกรูดนะคะ ไปเพื่อความหอม โรยไปเลยนะคะ ให้เขามีกลิ่นอายของเขาออกมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีไว้โรยหน้านิดนึงนะคะ จะได้มีความหอมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะปรุงรสนะคะ อ่ะทีนี้นะคะเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ รวบรัดตัดตอนปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วเนาะเครื่องเราก็เนาะมันอันนี้แม่จ๋าก็ไม่ได้มาสอนวิธีทำเนาะเราก็รู้ๆกันอยู่นะคะน้ำปลาชูรสอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ตามที่เราชอบ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า